สวัสดีจ้าพี่น้องสกูุขคนเห็นยังบอกุ้งสวัสดีพี่น้องดางไฟอยู่พี่น้องก่ไฟเจ็ดกินด่หลังเจ็ดกินอะไรเจ็ดกินนั่งมือานี่ขวิ่วนินหู่ขา่งวานิ่ขนิ่านิ่ขวานิ้านหู่ว่านิงขวาน่ขนงวิ่านิ่งน่ิง่น้องิ่่นาน่น บ้านบากุ้งดังไฟอย่างเดียวไปลองเลยดังฟืนไปลองดังฟืนวันไห้ดังฐานแนละ้วไปลองดังฟืนนี่แหละฟืนกันไปาห,าต,นา,นา,หาตัดเอาตำตำหน้าไปลองตำแคมนาเนี่ยหาตัดหาเก็บตำตำหนาไปเลยเนาะเก็บกระตุกมาโจทย์ไเนาะได้สะอาดไปแล้วเนาะมันก็สะอาดบ้านเฮาน้ำแล้วก็มีประโยชน์นดังฟืนเราไฟเนาะ โอ้ควันได้ไหมผันเดินไปนอนดังพื้อนไปนอนใหม่ยังก,ก็เฮ้ยอันเนี้ยไม่จิกไม่จิกไม่จิกอยู่หน้าเลยพี่เนาะใหม่ยังก,ก็มันควันนะนะใหม่มยังก,ก็ไม่เสือกเอกนาะ ปลาเด้อฝนที่ตกได้อพี่น้องเด้อฝนสิตกละจ้าอ้าวติดอยู่บนน่นะสามีสีขว้าซีนหมูให้กินพี่น้องนี่พี่น้องมันกำลังติดพี่น้องไฟเริ่มติดเลยควันเด้อพี่น้องเด้อดังฟืนเด้อขอโทษขออภไฟดำเด้อพี่น้องโอ้ไก่ไม่ได้จกต้มบ่เขามอบ่ นี mente, да. ido, uh, ่เพี to ่น้องเริ่มติดเลยนังเืินพี่น้องเอ้ยวิธีชีวิตบ้านนอดของนาพี่น้องเอ้ยนังเืินติดแล้วมันติดไวพี่น้องแบบไม่แบบนี้นะไม่จิกเนี่ยมันหลุดมันติดไว้มือเราไปดังไม่เสื้อมันควันแห้งอะไรพี่น้องสวัสดีไปจีทุกคนแง่แง่อานนท์ พอไปซื้อพักกระโบมาจากเื่อนะเย้เออยเอ,อ้ยเอ้ยผ<อ>าพอเด้เดเอ,อเออผาพอเด้อเอมาแล้วบระกุ้งมาแล้วซื้อพักยังมา,าเฮ้ยซื้อพักมาใส่กัวชิ้นหมูเจ้าชิ้นหมู แกปองแกด่นาแกดแล้วก็มมกแตงมกแตง่ะกับมกแตงเนาะเมื่อไว้ทาอื่นก็เลยเนาะมันร้ายนัากินเลยเนาะบืมพเลยกุ้เสื้อบวกเสื่อขวกิมหมูอเลยเนาะขวาก็จะก็ะชิมมอนะครับอืมรอแล้วหนึ่งข่าวพี่นองเลยหนึ่งข่าอยู่จะนักข่าวซุกหรือพนักข่าวซุกกับสี่ขวากชิมหมู น้องมิงเพิ่นจะกวาดชิ้นหมูให้กินเพื่อน้องมาเลยเป็นไรเพื่อน้องวัตถุดิบห่อก็มีนี่แหละเพื่อน้องมีหมูเ nah, พื่อน้องขอชิ้นหมูแล้วก็พักกาดเพื่อน้องแล้วก็มะขามเปียกเพื่อน้องแยแก้ข้าวเพื่อน้องมะขามเปียกแล้วก็มีมะเขือเทศเพื่อน้องเล่นแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็อันนี้แครอทเพื่อน้องชิใส่แครอทนะมันชิได้แซ่บขึ้นกว่าเก่าเพื่อน้องไอ้เพื่อน้องแครอทเ่าซอยได้ไรเพื่อน้อง ซอยเป็ดกาดาวงามอยู่มันมักเล่นท่าซอยไว้แล้วอันนี้กระพักเ่าต้องไปเด็ดพี่น้องเด็ดแล้วแล้ว,ลว,ลวก็ล่างเรียบร้อยเลยเพี่น้องสะอาดเลยอันนี้กระควาชิ้นหมูเลยพี่น้อ,นนงอ,นองอเลยเล่ยพี่น้องวันนี้ค้างหม้อเพี่น้อาค้างหม้อคว่ำมูพี่น้องเลยคว่ำมูสุกก่อนขำเลยเพี่น้อาพอดีมืดพี่น้องเอ้ยแหนมชิบวเห็นแล้วเลยเห็นแต่แสงไผ่นี่น้องมิงเพิน่นคว่ำชิ้นหมูให้กินพี่น้อง เสียงผดังหึ่มอยู่นึกง่ายเขาหลินเลยนะเขาผูกแขนนี่น้อเลยนั่นแหละผูกแขนค้างเพื่อนพี่น้องเสียงดังในแจ้งน้อยได้พี่น้องได้ผูกแขนค้างเพื่อนไปซอยพี่น้องเว่นี่ขอให้เวลาเลยได้ได้แต่สองคลิปพี่น้องเลยพอเว่นี่ไปซอยเบี้ยคนหากระมาเลยพี่น้องเลยผมมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเลยมันนี้ไปซอยเบี้ยคนพี่น้องมันผูกแขน พ, abei, พ, cortex, พ,พ,พี่ Por, น้องคั่วพี่น้องก็ซุปเลยกับน้ำลงพี่น้องน้ำง่ายนึ่งพี่น้องใส่น้ำแล้วก็มันทอนๆจะง่อยแล้วก็เอานี่ลงพี <S <s ่น้องเอากระเทียมกระเทียมแล้วกันมะขามบัวแฉลยได้บัวขามยังมันส้มพี่น้องมันบัวที่คั่วลายนะมันต้องคั่วให้พ่อกินเมื่พี่น้องขั้นคั่วลายมันกินมืดกับมันสิเหลือยพี่น้อง อ๋อิ่เบบเห็ดกินพอพอดีประมาณนักเกากินเมื่อดเน้องเลยใช่ใส่เป้งนวพเปน้องเนี่าหลนั้นนะเปลี่ยกันเห็ดพี่น้องเอยเป่ยนกันเอารูปเปล่นกันเห็ดกินกันเปิดชีแล้วอันนั้นอยู่เปิดชีแลอย่างหนึ่งกับแห้งเนาะมิงเนาะเปลี่ยกันเห็ดพป่น้องเอยเป่ยนกันถ่ายเป่นกันเห็ดเลยเปี่ยนน้ำปลาใส่น้ำปลาลองกะเอาเด้พี่น้องด้ยในเข้ม ใส่เองเตาเป็ใส่สันหอยเนาะสันหอยใส่ได้มันมืดเลยพี่น้องต้องใต่ไปต่อใต้แผ่นเป็น้องะใต้แผ่นมันมืดเลยพี่น้องค้างแล้วมันนี้น้องอันนเพันบปอยู่พี่น้องเพันพันแอบไปทำมันท่อนมันนี่นปทำอมักใส่มักเล่นมักเขือหรือมะเขือเทศเลยนะได้แต่เชื่อนะจ๊ะ ใส่เคลอดพี่น้องหมดเคลารเบิ่งพี่เราเคลาดเอ็นลงเลยลงเลยลงเลยบิ่งฟีมือเบากุ้มเป็นกาดาวพี่น้องเป็นเป็นอะไรนะเห็ดกาดาวงามพี่น้องเลยเห็นแล้วเห็ดมันคือหั่นข้าวนี่บอกเวลาเราบจริงๆน้องหั่นข้าวมันงามน้องมีเห็ดตามเขาก็โอเคจะได้พี่น้องก็งาม ใส่มันมีส like ีสันแต่พอนมีสีสันกับมันมีรสชาติหพี่น้องมันแซ่บพี่น้องเบากุ้งมักกินพี่น้องมันหวานแครอทสุกแล้วก็บผักลงพี่น้องเพราะแครอทมันสุกสุกซาเนาะเอาแครอทลงแล้วก็เอาผักลงพี่น้องผักลงปิดการเลยอปใบมันยาวพี่น้องมันการมันใหญ่ไปหน่อยควันในบรรยากาบตาเดีควันในพี่น้องเยสำหรับแซ่บตาดำเฟื่องไปหน่อย ไอหูคนตรวจพี่น้องเลยมันจาไหลอยู่เนี่แบบบ้านๆนะน้าพี่น้องเส่ฟืนพี่น้องเอ้ยแต่กระคักได้แต่กระคักได้มันมันสิหอมมันมีกลิ่นหอมในเวลาเห็นมันก็ชิได้บรรยากาศนะบรรยากาศน้ำตาไหลพี่น้องไอชิซกเลยพี่น้องกัอนนี่หลับเลยพี่น้องกัอนนี้ล้เราขอบพักสีมือน้องหมิงพี่น้อง งานยังไงพี่น้องผ่านเลยเป็นแจปแดกพี่น้องแจปแดกคือเก่าอะไรพี่น้องเลยเอาไปกินมาได้อพี่น้องกินข้าวแรกทำกันได้พี่น้องสบายดีจ้าพี่น้องสุกูทุกคนมากินข้าวทำกันเด้อคว้าแล้วน้องวันนี้แต่กินมาเด้อสบายดีพี่น้องสุกูทุกคนมาเด้อพี่น้องกินข้าวแรกทำกันพี่น้องวันนี้อันนี้น้องมิ้งเพิ่นขว้าให้น้องคว้าชิ้นมือพี่น้องไปจะแซ่จะได้แล้วกัอันนี้ น้องปิ้งพี่น้องน้องปิ้งเพื่อเด็ดอะไรกินพี่น้องเพป็นป่าต้องง่วงพี่น้องกินหวานนี่พื่อน้องอีแม่เอามาตานาเก็บมาตานะมีน้องปิ้งเมื่อกินเองแล้วหรอนี่แม่ก็เอาล้านพี่น้องนี่แม่เอาล้านเหมือนในคนจีนแต่เแบบหอมอันนี้นั่นนเด้อพี่น้องเด้อชิมกันเถอะกินสลักันเออหอมหัว

vượt tay anh vượt bài vả lắm bắt không bài không bài không bài không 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 đã bừng con Đừng quá ăn chi không được ăn dù thay cuồng để nằm mạnh mạnh cả lai like tục mạnh mạnh mình nhiệt ở bên nào bảo kiến 好吧你好，问你地考的样啊？ จาวกระเพ็ดเ่อห่อนจกระเพ็ดกินไปกิน่อนได้ดีนะโควิด <c oughs> ย่จัห่างโควิดนาบห่อนดอกโควิดบานนา้านันห่อนมาบ่อนดอก

ทำก็ไน,นอ,ยอยเพ็ดยาวเพ็ดแกงห้อนเข่าห้อนน้อนนอนว่าให้พอนี่ไม่เท่าเอาไม่เท่าเอาอยู่ค่ะพนอนะ ยังไม่ยังไม่เดี่ยพี่นอ้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องกุ้งเบาลาวเด้อพี่น้องมา